พุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน พุทธวจนะ ชุด ตามรอยธรรม ฟังต่อจากครั้งก่อน พระสูตรโปรดของฉัน พระสูตรโปรดของฉัน ฟังต่อจากครั้งก่อน พุทธวจนะ ชุด ตามรอยธรรม
พุทธวจนะ ชุด ตามรอยธรรม วาเสฏฐะ พวกเธอแลมีชาติต่างกัน มีนามต่างกัน มีโคตรต่างกัน มีสกุลต่างกัน ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว
พุทธวจนะ ชุด ตามรอยธรรม พุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน
พุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เพื่อตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนเองด้วยตนเอง แว่นส่องความเป็นโสดาบัน อานนท์
พุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน พุทธวจนะ ชุด ก้าวย่างอย่างพุทธะ
พุทธวจนะ ชุด ก้าวย่างอย่างพุทธะ อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวก
พุทธวจนะ ชุด ก้าวย่างอย่างพุทธะ พุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน พุทธวจนะ ชุด ตามรอยธรรม ฟังต่อจากครั้งก่อน พระสูตรโปรดของฉัน
พุทธวจนะ ชุด ตามรอยธรรม วาเสฏฐะ พวกเธอแลมีชาติต่างกัน มีนามต่างกัน มีโคตรต่างกัน มีสกุลต่างกัน ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว พุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เพื่อตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนเองด้วยตนเอง แว่นส่องความเป็นโสดาบัน อานนท์พุทธวจนะ ชุด ก้าวย่างอย่างพุทธะ อานนท์ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกพุทธวจนะ ชุด คู่มือโสดาบัน ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เพื่อตรวจสอบความเป็นโสดาบันของตนเองด้วยตนเอง แว่นส่องความเป็นโสดาบัน อานนท์เราจักแสดงธรรมปริยาย อันชื่อว่าแว่นธรรม ซึ่งหากอริยสาวกผู้ใด ได้ประกอบพร้อมแล้ว เมื่อจำนงจะพยากรณ์ตนเอง ก็พึงทำได้ ในพุทธวจนะ
ข้อ
ชุด ตามรอยธรรม วาเสฏฐะ พวกเธอแลมีชาติต่างกัน มีนามต่างกัน มีโคตรต่างกัน มีสกุลต่างกัน ออกบวชจากเรือน พุทธวจนะ ชุด ก้าวย่างอย่างพุทธะ อานนท์ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติ
พระสูตรโปรดของฉัน